สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดในราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ถ้าใครไม่แน่ใจนะคะ ในราศีของตัวเอง ธาตุของตัวเองนะคะ เช็คได้จาก description ที่เตยแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของ การงานและการเงินกันก่อนเลยนะคะสำหรับ ชาวธาตุไฟนะ ในช่วงปักหลังเดือนมิถุนายน การงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้าง โอเคค่ะ อืม Eight of Cups ค่ะ ตอนนี้นะ คุณน่าจะกำลังตัดสินใจนะคะ ที่จะเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหน้าที่ภาระเดิมๆนะคะ เรื่องที่มันไม่ได้ตอบตอบโจทย์ชีวิตคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณเดินไปหาสิ่งใหม่ๆ ความสุขในการทำงานใหม่ๆข้างหน้าแล้วนะคะ Nine of Wands ค่ะ Five of Wands Three of Wands แล้วก็ Three of Cups อืม The World ค่ะ แล้วก็ Death นะคะ ดูแล้วน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานจริงๆนะคะ อืม ชาวธาตุไฟบางคนบางท่านนะคะ น่าจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ ลาออกจากที่เก่านะคะ หรือมีโอกาสใหม่ๆนะคะ ในการ ลงทุนนะคะ อืม ได้มีการเริ่มต้นและจบกับสิ่งเก่าๆนะคะ อืม ที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณคิดว่าทุกอย่างเนี่ยที่คุณที่คุณมีอยู่ในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมันมัน perfect แล้วนะคะมันลงตัวแล้วมันก็เลยอาจจะทำให้มีการคาดหวังว่ามันจะต้องแบบ perfect แบบนี้ตลอดไปแต่จริงๆแล้วทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะอืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่นะคะอืมทำใจของตัวเองให้พร้อมนะคะรับการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วคุณจะไปได้ดีนะคะเพราะเตยมองว่าสิ่งที่รอคุณอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันมีคือความสุขนะคะคุณน่าจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะสังคมใหม่เพื่อนฝูงนะคะชวนเข้าหุ้นทำ ทำงานลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะมีการเฉลิมฉลองอยู่ด้วยนะแล้ว ในเรื่องของการที่คุณลังเลอยู่ในตอนนี้เนี่ยเตยมองว่าการที่คุณแบบเหมือนปิดใจนะคะแล้วก็กล้ากล้ากลัวกลัวเนี่ยมันทำให้การทำงานที่มันมีอยู่ในปัจจุบันน่ะ มันค่อนข้างที่จะวุ่นวายเพราะฉะนั้นถ้า ตั้งสติได้เมื่อไหร่รีบตัดสินใจและเดินหน้าต่อกับชีวิตนะคะสิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะเดี๋ยวเตยขอดู Angel Answer นะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวธาตุไฟนะคะในเรื่องของการเงินการงานนะคะหนึ่งใบนะ Yes นะคะอืมมันจะต้องมีการจบของสิ่งเก่าๆและได้เริ่มต้นใหม่กันจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะสิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้าแน่นอนนะคะสิ้นสุดการรอคอยการทุกข์ทนทรมานแล้วนะคะ ขอ Moonology ให้กับชาวธาตุไฟหนึ่งใบนะคะ Your hard work is paying off ค่ะ ว้าว เลิศมากเลยนะคะ สิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตาทำมานะคะในอดีตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจองานหนักบันงานเบาแค่ไหนคุณสู้สุดฤทธิ์เลยนะคะ การลงทุน การเงินการงานที่คุณเคยแบบ เอ่อทำมาอย่างดีนะคะ มันกำลังจะตอบแทนคุณแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มันจะมี new chapter มีบทใหม่ๆในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ ไปข้างหน้านะคะ แล้วชีวิตคุณจะปังนะจ๊ะ โอเค เรามาต่อกันที่ในเรื่องของ วาย ความรักนะคะของคนโสดนะคะ ความรักคนโสดชาวธาตุไฟในช่วงปักหลังเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันนะคะ ทำไมหยิบยาก มาค่ะ ใบแรกค่ะ ตัวตนของคุณ Page of Pentacles นะคะ ช่วงนี้นะ น่าจะได้รับโอกาสใหม่ๆนะคะ ข่าวสารนะ ทั้งในเรื่องของการเงินการงาน แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของความรักด้วยก็ได้นะจ๊ะ ว้าว Four of Wands ค่ะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจน มั่นคงจริงจังนะจ๊ะ หรือจะเป็นเรื่องงานที่มั่นคงขึ้นนะคะ The Moon นะคะ ว้าว Nine อ๋อ ขอโทษค่ะ Ten of Wands นะคะ Knight of Swords The Devil โอ้ Two of Wands อืม Wheel of Fortune อืม Six of Pentacles แล้วก็ปิดท้ายด้วย Eight of Pentacles นะคะ อืม ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ มีปัญหานะคะ กับใครสักคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานด้วยก็ได้นะคะ อืม ถ้าเคยมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งในอดีตอาจจะเคยเลิกรากันไปแล้วจบกันไม่สวยเนี่ย คนคนนี้กลับเข้ามาติดต่อกับคุณแน่นอนนะคะ <laughs> ดูแล้วน่าจะมีการวนกลับมาจากของใครสักคนหนึ่งนะคะ ทีนี้ให้ระวังด้วยนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีอีกคนหนึ่งด้วยหรือเปล่าเป็นตัวเลือกอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เขาอาจจะคุยกับใครอยู่แล้วค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ ดูด้วยนะคะ สืบนิดนึงนะคะว่าเราตกเป็นรองในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเขายังไม่ได้คอมมิตเมนต์กันเตยก็มองว่าจริงๆความสัมพันธ์นี้มีลุ้นนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ คุณเหมือนกำลังอยากจะหยิบยื่นโอกาสให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือมีใครกลับมาขอโอกาสคุณนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยดูจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ เพราะว่าการงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียว แล้วมันก็มีการก้าวหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นนะคะ ที่มั่นคงขึ้นกับเรื่องของการงานด้วยนะคะ ดูแล้วน่าจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามา คนที่อาจจะเคยบล็อกกันไปนะคะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันช่วงนี้อาจจะได้กลับมาส่งข่าวคราวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเขากลับเข้ามาแล้วนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนมิถุนายนนะสำหรับชาวธาตุไฟเนี่ยนะคะ ก็ เรียกได้ว่า เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ มีความลังเลสงสัยนะคะ ในความสัมพันธ์นะ เพราะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะคลุมเครือนะคะ เหมือนจะมีเซนส์ว่า เอ๊ะ เขากลับมารอบนี้เนี่ย เขาจริงใจกับเราไหม เขาตัดขาดกับอีกคนนึงหรือยัง หรือเห็นเราเป็นตัวตัวเลือกทางเลือก หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนอะไรกัน แล้วก็มีความหลงไหลให้กันด้วยนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ กิเลสตัณหาในเรื่องของ sexual อะไรต่างๆด้วยนะจ๊ะ อืม ดูแล้วนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังสามารถที่จะพัฒนานะคะ แล้วก็ขอโทษขอโพยให้อภัยกันให้ให้โอกาสขออภัยกันอะไรแบบนี้ได้นะคะ เอ่ออาจจะมีการได้มอบโอกาสให้กันและกันนะคะ แล้วก็ลองดูว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถพัฒนาไปได้ถึงขั้นไหนอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นระยะที่ดูใจกันนะคะ อืม ดูว่า มีความหนักแน่นมั่นคงสม่ำเสมอกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไปกันต่อนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ จริงๆแต่ก็มองว่า มันมีอะไร ที่คุณและเขาอะมันหลงไหลกันยังคงมี passion ต่อกันอยู่นะคะ มันก็เลยมีการได้กลับเข้ามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ทีเนี้ยเนี่ย เอ่อ ถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรที่ เอ่อ เขามีของเขาอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะ เราก็ลองให้โอกาสดูก็ได้นะคะ แต่คิดว่ามันก็จะสามารถที่จะพัฒนากันไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ Angel Answer นะคะ Angel Answer จะว่าอย่างไร ให้กับชาวธาตุไฟคนโสด ปักหลังมิถุนา Communicate clearly ค่ะ แน่ คุยกันให้ชัดเจนนะจ๊ะ คุยกันพูดถึงความรู้สึกข้างในใจนะคะ เคลียร์กันให้เรียบร้อยนะคะ สถานะความสัมพันธ์อะไรอย่างไร รู้สึกอย่างไรพูดออกไป มันก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปกันต่อได้นะ โอเค ขอ Moonology ให้กับ ชาวธาตุไฟในช่วงของเดือนมิถุนายน อ่า ปักหลังเดือนมิถุนายนนะคะ A new start is coming ว้าว ไม่ต้องห่วงเลยความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีการได้เริ่มต้นอะไรกันใหม่ การศึกษาดูใจกันใหม่ๆนะจ๊ะ การมอบโอกาสให้กันและกันอย่างที่เตยบอกเลยนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ให้เวลาเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ว่าจะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปทางไหนเนาะ โอเคสำหรับชาวธาตุไฟก็จะประมาณนี้นะคะ รับชมกันอย่างใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นดวงโดยรวมนะคะ อุ้ยแล้วก็จะก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยค่ะ มาต่อกันที่ชาวธาตุไฟคนมีคู่นะคะ คนมีคนคุยนะ เรามาดูกันว่า ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงปักหลังเดือนมิถุนายน เป็นอย่างไรนะคะ มาค่ะ Six of Swords ค่ะ ปัญหานะคะ เป็นปัญหาเก่าละดูแล้วนะคะ ที่แบกไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะไปไหน ก็แบกปัญหาไปด้วยนะคะ แต่คุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนปลงกับมันแล้วแหละนะคะ เราก็คิดว่าเออ ถ้าใช้เวลากับมันเนี่ยมันก็คงจะแก้ไขได้นะคะ ดูแล้วน่าจะไปทะเลาะกับใครมานะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ Five of Swords ขึ้นมา Knight of Cups อืม Three of Cups Eight of Pentacles Nine of Pentacles Five of Pentacles ค่ะ โอ้โห The Tower The Emperor ค่ะ ปิดท้ายด้วย Knight of Pentacles นะคะ โอ้โห โอ้โห จะต้องทำนายแบบดราม่าแบบหลีกเลี่ยงไม่ไม่ได้เลยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านมานะ สำหรับชาวธาตุไฟ แต่คิดว่าจริงๆอ่ะมันก็มีการอดทนรอคอยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไปต่ออย่างสม่ำเสมอนะคะ อืม คุณพยายามที่จะเหมือนประคับประคองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละวันให้ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะมีอะไรที่วุ่นวายอาจจะมีปัจจัยในเรื่องของการเงินหรือระยะทางเข้ามาด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนต่างคนต่างก็ยังไม่ได้คิดที่จะละทิ้งกันไปไหนสำหรับที่ผ่านมานะคะ แต่ปัจจุบันนี้นะคะเตยคิดว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะ ไปเข้าสังคมใหม่ๆ เจอบุคคลใหม่ๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีการใช้อารมณ์กันนะคะ อาจจะ อืม เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เห็นว่าอีกฝ่ายหนึ่งไปเจอสังคมใหม่ๆ แล้วก็อาจจะไม่พอใจนะคะ มีความรู้สึกหึงหวง มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมจะต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เกิดเป็นปากเสียงกันขึ้น แล้วทีนี้มันก็เลยระเบิดนะคะ ระเบิดตู้มเลยนะคะ เป็น The Tower นะคะ โกโก้คันช์ไปเลยนะคะ บ้านพังนะคะ ด้วยการใช้อารมณ์อีโก้นะคะ ตอนนี้ <laughs> จริงๆถึงแม้ว่าคุณน่ะจะพยายามอดทนรอคอยอ่ะ เออ แต่เหมือนว่าในใจคุณน่ะมันพร้อมที่จะระเบิดตลอดเวลา อะไรแบบนี้มีความน้อยใจนะ มีความรู้สึกนะ จากหน้าไพ่เนี่ย รู้สึกว่าคุณมีความน้อยใจเมื่อ เมื่อคุณเห็นว่า ตัวคุณเนี่ย เอ่อ มีความตั้งใจมากๆเลยที่จะพยายามให้ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่ออย่างหนักแน่นมั่นคง แต่ตัวเขาอ่ะดันไปมีความสุขกับเพื่อนกับฝูงหรือสังคมใหม่ๆ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจ แล้วก็มีการใช้อารมณ์นะคะ คุณไม่ยอมเขาไม่ยอมนะคะ มีการแตกหักนะคะ เอ่อ สำหรับชาวธาตุไฟในช่วงของปักหลังเดือนมิถุนายนนะ ดูแล้วเนี่ย คุณน่าจะพยายามเหมือน คลามดาวตัวเองลงนะคะ หลังจากที่ระเบิดไปแล้ว พยายามหาความสุขเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอย่างสงบเสงี่ยมนะคะ พยายามทำงานหาเงินโฟกัสไป แล้วก็อาจจะมีการเดินทางนะคะ หรือติดต่อสื่อสาร เพราะว่าตอนนี้การเดินทางก็น่าจะลำบากอยู่ เพราะดูแลอีกฝ่ายนึงนะ น่าจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นคนละพื้นที่พื้นเพกับคุณ เป็นชาวต่างชาติ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็อาจจะทำได้แค่ง้อกันนะคะ เออ มีการส่งข่าวพูดคุยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะง้อเขานะคะ อืม พยายามที่จะใช้ความหนักแน่นมั่นคงเข้าสู้นะคะ ง้อด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะ อะไรอย่างนี้นะ เออ มีการวางแผนการเดินทางที่จะไปมอบความชัดเจนให้ไปง้อเขานั่นแหละ อืม ดูแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ โอ้ย ดราม่านะ ดราม่านะ โอเค แต่เตยก็มองว่าจริงๆความสัมพันธ์มันก็ยังไปได้ต่อนะคะ ถ้าคุณแบบงอทันนะ เออ เตยคิดว่ามันก็ยังพอไปได้นะคะ เขา แต่เขาอาจจะแข็งๆหน่อย ยิงๆหน่อยตามสไตล์เขาอะเนาะ อ่ะ เรามาดูกันว่า Angel Answer ว่าอย่างไรกับชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนมิถุนายน Not the right time ค่ะ อืม แต่คิดว่าตอนนี้มันอาจจะต้องมีการหลบมุมพักแยกย้ายกันไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งระเบิดกันไป ถ้าตอนนี้เขาไปยุ่งวุ่นวายเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องมันบานปลายขึ้น เพราะดูแล้วมันก็ยังมีอารมณ์อีโก้ต่อกันอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าการที่จะวางแผนเดินทางไปงอไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอดทนรอคอยนิดนึงด้วยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนตอนนี้มันด้วยความที่ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เลยอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีนักในการที่จะได้พบปะพูดคุยเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะขอให้จำไว้ว่า ใช้เวลานะคะประคับประคองกันไปพยายามใจเย็นให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าตราบใดที่คุณยังไม่เจอกันเนี่ยพยายามทำให้มันสถานการณ์มันดีขึ้นดีกว่า เพราะแค่ระยะทางกับความคิดถึงเนี่ยมันก็ทำให้คุณทั้งคู่ทรมานต่อกันมากพออยู่แล้วนะคะ Moonology ว่าอย่างไรคะกับความสัมพันธ์ของคนมีคู่ชาวธาตุไฟ Don't let pride get in your way นะคะ อืม เหมาะที่จะเป็น <laughs> เหมาะสำหรับความเป็นธาตุไฟมากๆเลยนะคะ มีความเมษสิงห์ธนูสุดฤทธิ์เลยนะคะ เออ ก็คืออย่าเอาอีโก้มาขัดขวางให้ความรักของคุณครั้งนี้มันไปกันไม่ได้นะคะ โอ้ พยายามลดในความเป็นตัวของตัวเองบ้าง นึกถึงจิตใจของอีกคนหนึ่งบ้างนะคะ อืม พยายามประคับประคองกันไปนะคะ อืม ใจเย็นๆ ในเรื่องของ เอ่อ อีโก้คำพูดคำจาอารมณ์นะคะ ปล่อยวางบ้างนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปกันได้ต่อนะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะคะ ตรงมากๆ หน้าไพ่นี่มาแบบว่าเรื่องเดียวกันมากๆเลยนะคะ อืม ยังไงเตยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟทุกคนด้วยให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้นะคะ อดทนรอคอยกันสักนิดนึงนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่นะคะ คนที่ใช่ก็จะกลับมาเจอกับเราแน่นอนนะคะ อืม ขอขอบคุณเพื่อนๆชาวธาตุไฟมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ